วิดีโอนี้จัดทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่มีเจตนาโฆษณาเชิญชวน ไม่เหมาะกับผู้ชมอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี
มาสวัสดีครับนะวันนี้อยู่ผมจอร์ดนะฮะจอร์ดจอดเจ็ตนะครับหรือพี่จอร์ด เนาะ เดี๋ยวนี้มาอยู่กับค็อกเทลแล้วกันนะฮะ เอาเกมซื้อๆไปก่อนแล้วกันนะ เหมือนเดิม bet ร้อยเหมือนเดิมฮะไล่ไม่ไล่ฮะ bet ร้อยไปเรื่อยๆเอากำไรหน่อย มา สิบสองหมุน ขอปังๆนะพี่ พี่บาร์เทนเดอร์ อ่า วายมาสวย วายมาสวยฮะมีวายไหลต่อได้ไหม ไหลต่ออีกได้ไหมอือหือ แถวสามไม่มีไม่งั้นนะสวย แถวสามมานะสวยเลยเมื่อกี้ไหลแน่ๆล่ะไหลแน่ๆล่ะพี่ไหลแน่ๆล่ะขอจับสวยๆนะขอจับสวยๆดอกนี้ขอจับสวยๆหน่อย เก้าพันห้าร้อยยี่สิบ พี่ทีเดียว ยังไม่หมดนะฮะยังไม่หมดเหลืออีกแปดหมุนนะ เก้าพันแปดร้อยสี่สิบ ทีเดียวครับเอาดูเอา นะเราซื้อไป bet ร้อยนะซื้อไป เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะฮะ ไม่อะไรมาก ทีเดียวก็กำไรเท่าไหร่แล้วอะดูเอาแล้วกัน นะยังไม่หมดหมุนด้วยนะครับเดี๋ยวมาลุ้นกันต่อ ยังไง ขอจับสวยๆหน่อย ขอจับสวยๆหน่อยขอจับสวยๆหน่อยขอเคจับสวยๆแล้วไงต่อ เออขอจับสวยๆหน่อย A มาต่อครับจับ A ต่อ เอ คิว ด้วยสวยไอ้หนู ไหลลงมา มีไม่มีตัวไหลต่อนะไม่งั้นนะสวยนะฮะมาอีกพันหนึ่งครับ มาอีกพันครับยังไง ยังไง Y มาจับ K จับ K จับสวย มาอีกหกพันครับพี่ หกพันนะฮะทีเดียว ไปหกพันหนึ่งร้อยแปดสิบบาทเปิดเดียวเอาคิดดูกำไรมาหมื่นแล้ว <coughs> นะฮะ ซื้อทีเดียวกำไรมาหมื่นแล้วครับยังไม่หมดนะ ยังไม่หมดนะขอทีสุดท้ายขออือหือไม่เป็นไรไม่ให้ไม่ว่ากัน ดูกันเอาเองแล้วกันฮะ เบ็ดหนึ่งร้อยบาทนะซื้อไป เจ็ดพันห้าร้อย บาทถ้วนกำไรมา หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสองร้อยหกสิบ บาทยังไงฮะอันนี้ผมจะเลิกแล้วก็ได้ถูกปะกำไรแล้วเนี่ยครึ่งหนึ่งแล้ว เนาะแต่เดี๋ยวขออนุญาตเดี๋ยวซ้ำให้ดูอีกที นะฮะ เอาขอลด bet หน่อยแล้วกันขอซ้ำ bet น้อยๆหน่อยเนาะ ไม่รู้จะมาไหมขอซ้ำ bet น้อยๆหน่อยแล้วกัน นะผมกำไรแล้วอะ ไม่จำเป็นต้องเล่น bet เท่าเดิมแล้วเนี่ยอีกทีถ้ากำไรก็ถือว่า เราเรียกว่าอะไร ถือว่าบวกหมันๆนะฮะแต่ถ้ามันยังไม่ไม่มาผมว่ามาว่ะผมว่ามันต้องมาว่ะ ผมว่ามันต้องมาว่ะท่านผู้ชม มันต้องมานะฮะไหลไม่อีก ไหลไม่อีกคิวแถวสามไม่มาพี่นะ ไม่งั้นนะสวยเลย ขอมันหมานหน่อยนะขอมันหมานหน่อย มันหมานหน่อยเค คิวคิวไม่มาไม่เป็นไร มาอีกห้าร้อยห้าสิบห้าครับคิวแถวแรกอืม ยังไงหนูคิวแถวแรกมาไหมคิวไม่มาเอมาแทนไม่เป็นไรครับมาอีก หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบ ครับผม สวยๆฮะ เปิดนี้มาอีก หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบห้า บาทเราซื้อไป สามพันเจ็ดร้อย นะมา สองพันหกร้อย แล้วนะฮะเหลืออีกแปดหมุนเดี๋ยวมาดูกัน ขอกำไรนิดๆหน่อยๆ นะขอมันหมานหน่อยพี่ หมันหมานหน่อยเคแถวสองไม่มาเสียดายว่ะ เจ็บจี๊ดเลยโหเธอ หวานเจี๊ยบ โอ้โหเธอ โอ้โหเธอ scatter จะลงก็ไม่ลงให้ครบนะเธอ คิวแถวสามมาไหมไอ้ไม่ใช่คิวสิบโถพูดผิด นั่นแหละจับจับเจ อืมสวย ยังไงฮะมีตัวต่อไหมไม่น่ามีนะ ปะโถทีสุดท้ายขอสวยๆหน่อย ปะโถแถวสองไม่มาไม่เป็นไรครับ นะเห็นไหมพอแล้ว พอไหมเอาซ้ำไปอีกที ต่อไอ ต่อให้ เราจะซ้ำไปอีกที มันก็ต้องมาบ้างแหละ จอนมันลั้นไง กำไรแล้วก็น่าจะเลิกไม่เลิกไอชิบหายอุ้ยจับเต็มดิ จับเต็มดิจับเต็มดิงี้มาอีกแปดร้อยเจ็ดสิบครับ อืมเอแถวสองไม่มา เก้าร้อยถ้วนฮะทีเดียวยังไงคิวมาคิวจับแก้วครับจับแก้วไหวครับจับแก้วค็อกเทลครับ เอาไปเจ็ดร้อยเก้าสิบห้าครับสิบแถวแถวแรกกับแถวสามมาได้ไหม โอ้โหสวยดิมาเจ็ดร้อยห้าสิบสวยสวยๆฮะ ยังไงครับ สองพันสี่เข้าไปแล้วคิวมาต่อ คิวมีไหมมีไหลไหมมี อีกหนึ่งพันห้าร้อยหกสิบสองบาทนะสองพันสี่เข้าแล้วนะฮะเปิดนี้สวย เอาอีกแปดหมุนขอหน่อยแล้วกัน ขอหน่อยแล้วกันนะยังไง ขอหน่อยแล้วกันนั่นแหละวายจับ แม่งไม่มีตัวต่อพี่ พี่จ๋าเคแถวสองไม่มา นั่นแหละสวย เคแถวแรกมาไหมเคแถวแรกมาครับโอเคสวยวายจับต่อวายมีตัวต่อไหมฮะ วายมีครับรอบนี้มีต่อครับมีต่อครับแล้วก็ยังวายมาต่อครับกำไรแล้วฮะรอบนี้ ยังไง มาอีก สองพันหกร้อยห้าสิบ ครับผม นะเราซื้อไป สามพันเจ็ดร้อย นะมา ห้าพันห้าร้อย แล้วเลยยังยังไม่หมดหมุนนะเดี๋ยวมาดูกันต่อพี่จ๋า เดี๋ยวมาดูกันต่อครับยังไง ยังอืมยัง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  โอ้ใส่สุดปอกเลยเมื่อกี้กะดีใจเลยนะ แต่มันยังไม่มานะไม่เป็นไรคิว ไม่มีตัวจับอ่ะ นั่นแหละ ไหลมาไหลมา อืม ทีสุดท้ายสวยทีสุดท้ายมาสวยครับมีตัวจับต่อไหมแถวแรกยังไง แถวแรกไม่มีครับ ไม่เป็นไรครับอย่างไรก็กำไรฮะเห็นไหมแค่นี้พอแล้ว นะฮะ ก็ถือว่ากำไรนะกำไรอยู่เราไม่ได้เสียนะฮะ เนาะเอามาสองหมื่นสองหมื่นหน่อยๆมากำไรมาสามหมื่นสองกำไรมาหมื่นแล้วนะฮะ อันนี้ใครจะตามจะเล่นก็แล้วแต่เนาะ ใครที่ดูอยู่ก็ฝากกด subscribe กดติดตาม เอ้ยกด subscribe กดถูกใจผมด้วยนะฮะคอมเมนต์มาได้นะถ้าอยากให้ผมเล่นเกมอะไรเนาะเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับวันนี้ผมพี่จอร์ดนะขอลาไปก่อนละกันบ๊ายบาย